สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L3608 DT ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าคานบนนะคะ แล้วก็มีผาน 6 Heavy Plus นะคะ ตัวนี้สภาพสวยเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็บอกเลยราคาไม่แพงนะคะ ใครที่หาไปลงไร่ลงนานะคะ ไม่ควรพลาดเลยตัวนี้นะคะ นี่ค่ะสภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เป็นสีเดิมจากโรงงานทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยน้ำมันรั่วซึมไม่มีนะคะ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ 36 แรงค่ะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 800 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 800 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สภาพสวยมากนะคะ สีสดมากๆนะคะ เป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้สวยงามค่ะสำหรับรุ่น Kubota L3608 DT ราคาไม่แพงนะคะ พร้อมจะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะสำหรับท่านไหนที่หา 36 แรงอยู่นะคะ รุ่นนี้สามารถไถไร่ได้ลงนาได้นะคะ ตัวนี้พร้อมใช้กันเลยค่ะ ยางเป็นยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ สภาพสวยมากลูกค้าเอาไปไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนค่ะ ทางร้านปรับเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ ส่วนซิลล้อและซิล PTO นะคะ เราปรับเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมผาน 6 นะคะ เป็นผาน 6 ใบ 22 นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เป็นรุ่นใหม่นะคะผาน 6 Heavy Plus นะคะ ตัวใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ยางดีทั้ง 4 เส้นนะคะ เป็นยางใหม่เลยทั้ง 4 เส้นนะคะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ อยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นนะคะ 298,000 บาทจะส่งให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบโทรจับจองกันได้เลยนะคะ 0819136451 ค่ะ โอนจองเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนที่เหลือมีเก็บเงินปลายทางนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่แล้วก็มีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจก็รีบโทรเลยนะคะ สั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ จะส่งให้ฟรีถึงที่ค่ะ โทร 0819136451 นะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของ Kubota L3608 DT คันนี้กันค่ะ รถสวยอยู่ไม่นานนะคะ อีกอย่างคือราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ไม่ถึง 300,000 นะคะ สามารถปั่นนาได้ไถไร่ได้นะคะ ตัดหญ้าในสวนได้นะคะ ราคาเบาๆนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ตัวนี้